สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ วันนี้แม่บ้านขายพระนะคะพี่จ๋าวันนี้แม่บ้านค่ะพี่พบกันกับ อี พี เก้าสี่ศูนย์ กันแล้วนะคะ ฝากพี่ๆค่ะที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะ ช่องทางสำหรับการติดต่อนะคะพี่ ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้า ส่งฟรีมีปลายทางค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์นะคะพี่จ๋าเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ค่ะ แอดไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะ สะดวกปลายทางนะคะ พี่โทรกันเข้ามาค่ะทิ้งที่อยู่ไว้เดี๋ยวแม่บ้านจัดส่งพัสดุให้ค่ะ อี พี เก้าสี่ศูนย์ วันที่หนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ วันนี้ก็มีพระไม้พี่ได้รับชมกันหนึ่งชุดค่ะพี่จ๋าหมายเลขที่หนึ่งเป็นพระปกเชียงแสนค่ะพี่จ๋าปกโพเชียงแสนนะคะพี่เนื้อตะกั่วเก่าๆเลยค่ะ ปกโพเชียงแสนเนื้อตะกั่วนะคะพี่ เก่าสวยค่ะ แบ่งปันนะคะพี่จ๋าแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี ค่ะปรกเชียงแสนหมายเลขหนึ่ง หกร้อยบาทค่ะ หมายเลขที่สองเป็นสมเด็จขาโต๊ะหลวงปู่โต๊ะค่ะพี่จ๋า ขาโต๊ะปู่โต๊ะหมายเลขสองค่ะเนื้อเก่านะคะพี่จ๋า ปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพลีค่ะพี่ เก่าสวยหมายเลขที่สองนะคะพี่จ๋า แบ่งปันให้พี่ เอฟ ซี ค่ะพี่หมายเลขสอง หกร้อยบาทค่ะ หมายเลขที่สามเป็นเหรียญหลวงพ่อดิ่งสองสี่แปดหนึ่งค่ะพี่จ๋าหลวงพ่อดิ่งมาในเลี่ยมนะคะพี่พร้อมเลี่ยมค่ะเหรียญหลวงพ่อดิ่งค่ะพี่ เป็นเหรียญสองสี่แปดหนึ่งอยู่ในเลี่ยมไม่ชัดเจนกราบขอโทษขออภัยนะคะพี่ รบกวนพี่พี่ เอฟ ซี โทรหรือทักไลน์กันเข้ามาค่ะ ขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะพี่จ๋า หลวงพ่อดิ่งสองสี่แปดหนึ่งเก่าสวยแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี อยู่แปดร้อยบาทนะคะพี่ พร้อมเลี่ยมพร้อมใช้งานนะคะพี่จ๋าหมายเลขที่สี่เป็นเหรียญพระปิดตาหลวงพ่อแก้วห่วงเชื่อมค่ะ ปิดตาหลวงปู่สุขค่ะพี่จ๋ากราบขอโทษขออภัยค่ะอันนี้เป็นข้อมูลจากตาเจ้าของค่ะพี่ เหรียญพระปิดตาหลวงปู่สุขนะคะพี่เก่าสวยสภาพใช้ค่ะ แบ่งปันนะคะพี่จ๋าแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี ค่ะหมายเลขสี่ค่ะแบ่งปันอยู่ที่แปดร้อยบาทค่ะพี่หมายเลขที่ห้าเป็นพระปิดตานะคะพี่จ๋า ปิดตาหลวงพ่อปล้องวัดหลุมดินค่ะพี่ เนื้อเก่านะคะพี่จ๋า ปิดตาหลวงพ่อปล้องวัดหลุมดินค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ แบ่งปันที่พี่ เอฟ ซี หกร้อยบาทหมายเลขที่ห้าค่ะหมายเลขหกเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดค่ะพี่จ๋าปู่ทวดหลังพระอาจารย์ทิมนะคะพี่หมายเลขหกค่ะ เก่าสวยค่ะพี่ เหรียญหลวงปู่ทวดหลังพระอาจารย์ทิมนะคะพี่ หมายเลขที่หกค่ะ แบ่งปันที่พี่ เอฟ ซี นะคะพี่จ๋าแปดร้อยบาทค่ะหมายเลขเจ็ดเป็นเตารีดหลวงปู่ทวดหลังแบบค่ะพี่จ๋าแม่บ้านได้มาแบบนี้เลยค่ะปู่ทวดเตารีดหลังแบบนะคะพี่ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าเตารีดหลวงปู่ทวดหลังแบบค่ะหมายเลขเจ็ดนะคะพี่แบ่งปันอยู่ที่เอ่อหกร้อยบาทค่ะหมายเลขที่แปดเป็นเตารีดชอชิ่งเฉลิมพลเนื้อเอ่อนวะนะคะพี่จ๋า เตารีดชอชิ่งนะคะพี่เนื้อนวะค่ะ ด้านหน้ามีชอชิ่งทั้งหมดสามตัวนะคะพี่ เป็นเนื้อนวะนะคะพี่จ๋า แบ่งปันนะคะพี่หมายเลขที่แปดเตารีดชอชิงเนื้อนวะค่ะ หมายเลขแปดแบ่งปันอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะคะพี่จ๋าหมายเลขที่เก้าเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมค่ะพี่จ๋าพ่อเดิมวัดหนองโพพร้อมเลี่ยมใต้ฐานจานค่ะเลี่ยมไว้พร้อมใช้งานค่ะพี่ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะพี่จ๋า เนื้อเก่าสวยหลวงพ่อเดิมค่ะ แบ่งปันค่ะพี่จ๋าแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี นะคะพี่ ใต้ฐานมีรอยจานพร้อมเลี่ยมแบ่งปันเจ็ดร้อยบาทค่ะหมายเลขที่สิบค่ะพี่จ๋าเป็นรูปหล่อหลวงพ่อพรหมค่ะ พ่อพรหมวัดช่องแคนะคะพี่จ๋าพร้อมเลี่ยมค่ะพี่เลี่ยมใช้งานนะคะพี่จ๋าองค์นี้เก่าๆค่ะ มองแทบไม่เห็นเนื้อในนะคะพี่จ๋า รูปหล่อหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคค่ะ พร้อมเลี่ยมนะคะพี่จ๋าไม่ชัดเจนกราบขอโทษขออภัยค่ะพี่ รบกวนพี่พี่ เอฟ ซี โทรหรือทักไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้ค่ะ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคค่ะพี่จ๋าแบ่งปันอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทหมายเลขที่สิบค่ะพร้อมกันเลี่ยมใช้งานเก่าๆนะคะพี่สิบเอ็ดเป็นเหรียญหลวงพ่อโมวัดสามจีนสองสี่หกหนึ่งค่ะ หูเชื่อมห่วงเชื่อมนะคะพี่จ๋า เหรียญหลวงพ่อโมค่ะพ่อโมวัดสามจีนค่ะพี่ เก่าสวยนะคะพี่ แบ่งปันค่ะพี่จ๋าหลวงพ่อโมนะคะพี่แบ่งปันหมายเลขสิบเอ็ด แปดร้อยบาทค่ะสิบสองเป็นขุนแผนหลวงพ่อโหน่งค่ะพี่จ๋าขุนแผนพ่อโหน่งเนื้อดินเก่าสวยค่ะ หลวงพ่อโหน่งเนื้อดินนะคะพี่ เก่าสวยค่ะ แบ่งปันนะคะพี่หมายเลขสิบสองค่ะ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี หกร้อยบาทค่ะสิบสามเป็นรูปหล่อนะคะพี่จ๋ารูปหล่อหลวงพ่อสวงวัดชีปะขาวค่ะ หล่อเก่าสวยหลวงพ่อสวงนะคะพี่ เก่าสวยค่ะพี่จ๋ารูปหล่อหลวงพ่อสวงวัดชีปะขาวค่ะ หมายเลขสิบสามแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี หกร้อยบาทค่ะสิบสี่เป็นพระกิ่งเปาวเรศนะคะพี่จ๋าด้านบนมีซุ้มขึ้นมาแบบนี้ค่ะ เนื้อเก่านะคะพี่จ๋ากิ่งเปาวเรศด้านบนมีเป็นซุ้มค่ะพี่ กิ่งปวเรศนะคะพี่จ๋าด้านบนเป็นซุ้มค่ะพี่ เก่าสวยค่ะแบ่งปันที่พี่ เอฟ ซี หกร้อยบาทหมายเลขที่สิบสี่นะคะพี่จ๋าเก่าๆเลยค่ะสิบห้านะคะพี่เป็นเหรียญพระพรหมมีรอยจานพร้อมเลี่ยมค่ะ เหรียญพระพรหมนะคะพี่จ๋ามีร่องรอยกันจานค่ะพี่ รอยจานเก่าชัดสวยค่ะ จานเต็มหน้าหลังนะคะพี่จ๋าพระพรหมนะคะพี่มีร่องรอยกันจานค่ะ พร้อมเลี่ยมกันน้ำนะคะพี่จ๋าพร้อมใช้งานค่ะแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี เลยค่ะพี่จ๋าเหรียญพระพรหมหมายเลขสิบห้าแบ่งปันอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทค่ะสิบหกเป็นเหรียญพระอาจารย์ลีวัดอโศการามปีศูนย์สามค่ะ เหรียญพระอาจารย์ลีนะคะพี่จ๋า สอบถามเจ้าของเขามาเขาบอกว่าเป็นเหรียญตราช่างนะคะพี่ผิดพลาดประการใดกราบขอโทษขออภัยค่ะ พระอาจารย์ลีนะคะพี่จ๋าวัดอโศการามค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าพระอาจารย์ลีนะคะพี่แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี ค่ะหมายเลขสิบหกนะคะพี่จ๋าแบ่งปันอยู่ที่แปดร้อยบาทค่ะสิบเจ็ดเป็นพระสมเด็จพิมพ์วัดเกตชโยค่ะสมเด็จเก่าพิมพ์วัดเกตชโยค่ะพี่จ๋า เก่าสวยค่ะ แบ่งปันนะคะพี่จ๋าแบ่งปันอยู่ที่เจ็ดเอ้ยหกร้อยบาทค่ะหมายเลขสิบแปดเป็นวัดเกตเช่นกันค่ะพี่จ๋าเนื้อเก่าๆนะคะพี่สมเด็จเก่าพิมพ์วัดเกตชโยค่ะ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าสมเด็จเก่าพิมพ์วัดเกตชโยค่ะ แบ่งปันค่ะพี่จ๋าหมายเลขสิบแปดนะคะพี่หกร้อยบาทค่ะสิบเก้านะคะพี่จ๋านี่เลยค่ะพี่เนื้อเก่าๆหมายเลขสิบเก้าค่ะ สมเด็จเก่านะคะพี่จ๋าถูกใจสนใจนะคะพี่พี่สามารถต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขนะคะพี่จ๋า เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ค่ะแอดไลน์กันเข้ามานะคะพี่ขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้ค่ะ แบ่งปันค่ะพี่จ๋าสมเด็จเก่านะคะพี่แบ่งปันอยู่ หกร้อยบาทหมายเลขสิบเก้าค่ะ ยี่สิบนะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมค่ะ เสมาพ่อเงินค่ะพี่จ๋าหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะคะพี่ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าเป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะคะพี่ แบ่งปันค่ะพี่จ๋า หลวงพ่อเงินหมายเลขยี่สิบค่ะพี่แบ่งปันอยู่ที่แปดร้อยบาทค่ะ ยี่สิบเอ็ดเป็นรูปหล่อนะคะพี่จ๋าหลวงพ่อหินวัดหนองสนมค่ะ รูปหล่อโบราณนะคะพี่จ๋าหลวงพ่อหินวัดหนองสนมค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดนะคะพี่ หลวงพ่อหินวัดหนองสนมค่ะ หมายเลขยี่สิบเอ็ดค่ะพี่จ๋าแบ่งปันหกร้อยบาทค่ะยี่สิบสองเป็นพระผงรูปเหมือนหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคค่ะพี่จ๋าด้านหลังเป็นรูปถ่ายนะคะพี่หลวงพ่อพรหมหมายเลขยี่สิบสองค่ะ เก่านะคะพี่จ๋าหลวงพ่อพรหมเป็นพระผงรูปเหมือนเนื้อเก่าสวยค่ะ ด้านหลังเป็นรูปถ่ายค่ะพี่จ๋ารูปถ่ายขาวดำหลวงพ่อพรหมค่ะ หมายเลขยี่สิบสองแบ่งปันอยู่ที่หกร้อยบาทค่ะยี่สิบสามเป็นเหรียญหล่อค่ะพี่จ๋าหลวงพ่อทาวัดพเนียงแตกค่ะ แบ่งปันค่ะพี่จ๋าหมายเลขยี่สิบสามหล่อพ่อทาค่ะแบ่งปันอยู่ที่ยี่สิบสามหกร้อยบาทค่ะพี่ยี่สิบสี่เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อฉุยค่ะพี่จ๋า เหรียญหล่อนะคะพี่หลวงพ่อฉุยค่ะ นี่ค่ะพี่สภาพคือมาเก่าๆได้มาแบบนี้เลยค่ะ แบ่งปันนะคะพี่จ๋า หมายเลขยี่สิบสี่หลวงพ่อฉุยแบ่งปันอยู่ที่หกร้อยบาทค่ะยี่สิบห้าเป็นพระปิดตาหลังตะแกรงค่ะพี่ปิดตาหลังตะแกรงพร้อมการเลี่ยมค่ะ เนื้อเก่านะคะพี่จ๋ามีร่องรอยการลงรักปิดทองค่ะ พระปิดตาเนื้อผงหลังตะแกรงค่ะพี่ แบ่งปันหกร้อยบาทหมายเลขยี่สิบห้าค่ะ ยี่สิบหกเป็นปิดตาหลวงปู่ไข่ค่ะพี่จ๋าด้านหลังมีรอยจานค่ะ นี่ค่ะพี่รอยจานด้านหลังเก่าชัดสวยค่ะ พระปิดตาค่ะพี่จ๋าหลวงปู่ไข่หลังจานค่ะ แบ่งปันนะคะพี่จ๋าหมายเลขที่ยี่สิบหกค่ะ แบ่งปันอยู่ที่ ยี่สิบหก หกร้อยบาทค่ะ ยี่สิบเจ็ดเป็นเหรียญหล่อหลวงปู่สุขค่ะพี่จ๋า หมายเลขยี่สิบเจ็ดเหรียญหล่อหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าค่ะ หล่อเนื้อเก่าสวยสองสี่หกหกค่ะพี่จ๋าหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าค่ะ แบ่งปันนะคะพี่จ๋าหมายเลขยี่สิบเจ็ดแบ่งปันอยู่ที่หกร้อยบาทค่ะยี่สิบแปดเป็นเหรียญหล่อหลวงปู่รอดค่ะพี่จ๋าปู่รอดวัดบางน้ำวนนะคะพี่ เหรียญหล่อหลวงปู่รอดหมายเลขยี่สิบแปดค่ะ หลวงปู่รอดวัดบางน้ำวนค่ะพี่จ๋าเหรียญหล่อเก่าสภาพใช้ค่ะ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี หกร้อยบาทค่ะพี่จ๋าหล่อหลวงปู่รอดนะคะพี่หมายเลขที่ยี่สิบเก้าเป็นพระเนื้อดินหลวงพ่อปานค่ะ พ่อปานพิมพ์ขี่ครุฑนะคะพี่จ๋าอุดผงเก่าๆเลยค่ะพี่พ่อปานเนื้อดินเก่าสวยนะคะพี่จ๋า หลวงพ่อปานเนื้อดินค่ะ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี ค่ะ หมายเลขที่ยี่สิบเก้านะคะพี่หกร้อยบาทค่ะ สามสิบค่ะพี่สามสิบเป็นเหรียญหลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือสองสี่แปดสี่ค่ะ เหรียญหลวงพ่อรุ่งนะคะพี่จ๋าพระครูรุ่งค่ะ หลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือค่ะพี่สองสี่แปดสี่ค่ะ แบ่งปันค่ะพี่จ๋า หมายเลขสามสิบนะคะพี่แบ่งปันอยู่ที่ แปดร้อยบาทค่ะสามสิบเอ็ดเป็นพระนางพญาพิมพ์เล็กค่ะพี่จ๋า นางพญาพิมพ์เล็กนะคะพี่เนื้อเก่าค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋านางพญาหมายเลขสามสิบเอ็ดค่ะพี่เป็นพิมพ์เล็กนะคะพี่แบ่งปันหกร้อยบาทค่ะสามสิบสองเป็นพระกุณาดูลค่ะพี่จ๋ากรุณาดูลเนื้อหามาแบบนี้ค่ะพี่อ่ะเก่าสวยนะคะพี่ กุณาดูลค่ะพี่จ๋า หมายเลขสามสิบสองค่ะ แบ่งปันนะคะพี่แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี อยู่ที่หกร้อยบาทนะคะพี่จ๋าวันนี้ก็ฝากพี่ๆนะคะที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะช่องทางสำหรับการติดต่อนะคะพี่ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้าส่งฟรีมีปลายทางค่ะถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่สาวันนี้ก็ขอจบคลิป อี พี เก้าสี่ศูนย์ไว้เพียงเท่านี้สวัสดีจ้า